สวัสดีครับผมพบกับผมมือเก่ามื้อนี้โอโลโนลูกอีสานครับ มื้อนี้มาเฮ็ดงานครับผมไอ้เท CPAC ครับโอ้ CPAC คันใหญ่เลย คันใหญ่สุดเลยครับนี่
ยังไม่ฮักว่ะ
นี่
ยังไม่
จักคิวบ่นี่ครับนี่แต่ว่าคันใหญ่สุดเลยนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องเทครับ
ยังมันจะเข้า
อ่ะ นี่แหละครับ งานของเฮามื้อนี้ สำบายครับ นี่ สรุปแล้ว1ห้อง2ห้อง3ห้อง4 5 6 7ห้องครับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับ เขาเบิ่งแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจได้ด้วยครับเอาคลิปสั้นๆครับเดี๋ยวสิถามหาว่าโอโลโนไปไสครับ นี่แหละครับโอโลโน งานเขาครับมื้อนี้ครับเท CPAC อันนี้งานแบบนี้คือว่า งานด่วนเมื่อชาติต้องการเนาะครับ หยุดพักก็ได้เนาะ นี่ มื้อนี้เททั้งใน พื้นเทข้างนอกนะครับนี่ ติดต่อได้ครับ สีถาดครับนี่แต่ว่าเบอร์โทรบ่มี สั่งซื้อ5555 CPAC นี่ครับสีถาดครับ ครับ ตั้งรถว่าท่านใดครับ เพราะว่าต้อง จังใดล่ะ รู้สึกว่ามันจะไกลโพดเนาะ ต้องเบี่ยงดากเข้ามาอีกครับ งานด่วนเมื่อชาติต้องการ นี่ครับป้อนขนตั้งมันบัดนี้3ต่อครับผม เอากินเอ็มร้อยให้กินหยัง
เรียบร้อยน้ำมันเหลืองมันนี่หรอก
เดี๋ยวชนข้างบนครับ นี่แหละครับทีมงานมื้อนี้ครับนี่ ติดตามไปเรื่อยครับผม เอาขอเฮ็ดคลิปจัก 3-4 นาทีก่อนนะเด้อเอาก่อน นี่แหละครับหยุดเพื่อชาติบ่ได้ครับนี่งานด่วน ชาติก็ต้องการครับ นี่หัวหน้าทีมงานของเราครับนี่ ประสบการณ์มากกว่า10 ปีครับนี่
เดี๋ยวเอานี่ต่อกัน
นี่
มียังตัวล่างนะมาถือกูมามันอยู่
<laughs> นี่แหละครับนี่ผู้นำทีมก็ได้ เอา
เนี่ยหัวมัน ไปหัวไปนะ กดได้นะกดล็อกนะ
นี่ครับงานของผมมื้อนี้ครับนี่ ไม่ใช่งานหนัก แต่ก็เป็นงานที่ ยากพอสมควร
เอาเดี๋ยวกลับมาเห็นกลับมา
สามตัวครับ เดี๋ยว หาแนวมาค้ำอยู่
มาแล้วมาเข้า
นี่ว่าอะไร
กลัวเทcpac
ได้ครับ
มันกลัวเทcpac มันเลยส่ง
<laughs>
มันต้องเทcpac ก่อนกลัว หาถังแล้ว
อันนี้ต่างอำเภอส่งบ่ครับนี่
อะ
ต่างอำเภอส่งบ่ครับ
ส่งเงิน
ส่งคือกันนะครับเนาะ
ฮอดเส
เพิ่นแล้วสามหมอทากันโทเพิ่นแล้วครับ
ส่ง
โอ้ทากันโทก็ส่งว่าซั่นครับ
เขตสามหมอทางโทหนองกรุงศรี
น้องกุนศรีก็ไปครับ
ต้น ก็สะอาดนั่น
ครับผม
ไปเบิด
สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรขึ้นให้ครับข้างประตูรถ นี่ครับผมนี่ CPAC ครับ สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทรนะครับ 025555555 นั่น เดี๋ยว นี่เบอร์โทรนี่ โอ้ได้กลับหัวนะครับเนาะ นี่กลับหัว นี่ครับเบอร์โทรครับ โอเคครับเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวเฮ็ดงานก่อนครับ ติดตามกันเรื่อยเนาะครับผม ครับผมเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้นี่ เหลือแต่เทลงมาครับล่างต่อเรียบร้อยครับ นี่แหละครับ งานง่ายๆแต่ถือว่าหนักครับเพราะว่ามันเป็นปูนครับ นี่ จั่งใดเขาเบิ่งแล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจกับโอโลโนลูกอีสานด้วยครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับนี่ เดี๋ยวจะถามหาโอโลโนว่าโอโลโนไปไสนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นงานที่แบบว่า เมื่อชาติต้องการเนาะนี่ ถ้าชาติต้องการก็ได้มาแบบนี้แหละครับนี่แหละครับ นี่เป็นงานที่แบบ นอกเหนือจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับนี่กับทีมงานนี่ 3-4 คนนี่แหละครับ ติดตามไปเรื่อยครับผม มาครับผมเริ่มแล้วครับงานเฮา
ลูกวางไงวะ น้ำเยี่ยมนี่ เอาทางน้ำไป
ต้องหาแนวค้ำครับเพราะว่ามันไกลซะเหลือเกิน เห็นเขาเจ้าเฮ็ดดอกว่าบ่ดอกก้อนใหญ่นี่ อ๋อบ่ถึง สิแหละครับงานครับกว่าจะได้เหงื่อบ่ออกก็บ่ได้ครับ นี่ครับเอาเข้าห้องข้างในก่อน มาครับผมรอบบ่ายนี่ถึงขั้นตอนคัดครับ คัดเปิดหน้าศูนย์เนาะนี่ครับ โอ้มันลงครับยังสิก้อนหิน มันอยู่ได้ลักษณะนี้เนาะนี่ จะแตกต่างกันครับ โอเคเนาะรอบบ่ายมีรอบนอกอีกครับ เอาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้โอโนโนลูกอีสานลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกันและกันเด้อขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ นี่ครับผม <coughs> เรียบร้อยครับเทcpacครับนี่ นะครับ งานหนักคืองานของเราครับนี่ เรียบร้อยครับ ภายใน นี่เรียบร้อยครับ ห้องน้ำ เรียบร้อย ห้องเก็บของเรียบร้อยห้องนอนเรียบร้อยครับ ห้องนอนทางหน้าเรียบร้อยครับ หลังบ้านเรียบร้อยครับ ห้องครัวห้องน้ำ นี่โอเคครับ งานด่วนเมื่อชาติต้องการครับนี่ ไม่ได้หยุดไม่ได้พักไม่ได้เศร้าครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งภายนอกครับ เดินสายไฟเรียบร้อยครับ นี่ครับ ภายนอกเทเรียบร้อยครับ ติดตามไปเลยครับผม